สวัสดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เกิดทักทายสวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวของแห่ต่อเทมเดอร์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวเซโน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวเซโน ทักทาย พี พี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับพวกเราทีมงานสองสาวลาวเซโนมาพบกับสาวบุภาและ
น้องเมฆ
ดำเนินรายการอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง ซึ่งสาวบุภากะช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยเข้าคลิปน้องเมฆทุกมื้อเนาะพี่น้องเนื่องจากอาการป่วยเนาะพี่น้อง
แม่
ก็ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องขออัปเดตสภาพอากาศทางฝั่งลาวให้
แม่
พี เอฟ ซี ฟังจักหน่อยหนึ่งเนาะบ่ได้อัปเดตแต่โดนแล้วพี่น้องทางฝั่งลาวก็แบบว่าอากาศร้อนเนาะ
แม่ แม่น
น้องเมฆ
แม่นแต่ว่าตอนเช้านี่ตอนเช้าแบบตอนหกโมงเจ็ดโมงนี่ฝนตกแห้งได้
ร้อนแต่ว่ามีขี้เมฆ ขี้เมฆคือแบบฝนสิมาตลอดนี่แหละ
แม่น
ทางฝั่งลาวนี่พี่น้องอากาศทางฝั่งไทยเป็นยังไงพี่น้องอย่าลืมอัปเดตอย่าลืมทักทายกันเข้ามานี่เด้อส่วนวันนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดคลิป
ในฟังคือเก่า
จะพาพ่อแม่พี่น้องไป
ทางความ
ชมคลิป
แม่น
อ่าความรู้สึกของสาวลาวของครูลาวเนาะพี่น้องที่เพิ่นได้ไปเที่ยวไทย
ครั้งแรก
ครั้งแรกว่าเพิ่นจะรู้สึกแนวใดเนาะพี่น้องซึ่งคลิปนี้เราได้มาจากช่องใครน้องเมฆ
แม่น ช่องคมบาโบโซลาเสียแค่ลาว
ช่องของไอโบเนาะพี่น้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับไปหลายเด้อ และสำหรับ พี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของพวกเราเนาะก็ฝากกด
ไล่
กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆของเราเด้อ
และ แม่นและที่สำคัญนะคะโฆษณาของสาวแล้วเด้อเด้อจากพี่น้อง
รัวเลยพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเอาเป็นว่าเราไปหาชมคลิปพร้อมๆกันเลยเด้อ
ก็สบายดีทุกท่านครับผมนะฮะบาบูโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้อยู่ที่แยกอโศกคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับ มาย่ำไหนกับมาทายถนนหนทางนะครับความเจริญของเมืองไทยนะครับพี่น้องครับวันนี้บาบูเองกับพี่นัทครับน้องลานะฮะสาวสาวอ่อนนะครับมาจากฝั่งฝั่งลาวเลยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเพิ่นมาให้หยังเพิ่นมาจังใดนะครับเพิ่นมาเห็นเมืองไทยแล้วเพิ่นสิมีความคิดจังใดมื้อนี้ สบายดีครูออ
สบายดี เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ของ บาโบ
โอ
เนาะโอ้ตื่น้เต้นน่ะ
น้องออมันก็สิตื่นเต้นเอ้าก่อนอื่นสิให้น้องออแนะนำตัวเองก่อนเป็นไผมาในใสหรอมาเฮ็ดหยังตอนนี้อยู่นี่
อ๋อ อ่าซื้ออรดาเนาะหรือว่าในนามอ่ายูทูบเบอร์ลาวเนาะ ครูอรดาเนาะ แบบ ช่วงปิดเทอมมาเที่ยวฝั่งไทยมาเบิ่งความเจริญของเมืองไทยเนาะเพราะว่าเขา อ่าอยู่ลาวกับเบิ่งแต่ซื่ออยู่ฝั่งลาวหั้นนะแล้วแบบครั้งหนึ่งในชีวิต
อ๋อ
มีโอกาสแล้วก็ได้มา
อ๋อ
อยากให้แบบมาเที่ยวชมเบิ่งความเจริญของบ้านเมือง
อ๋อ
เฮาเพราะว่ามันติดอยู่บ้านเฮาเฮาก็อยาก
อ๋อครู
ได้ให้ไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตนาย
ครูออเห็นบอกฝรั่งนะคนยังถ่ายรูปนะ
อืม
เห็นบ่
ฝรั่งต่างชาติ
คนถึงในความเจริญของเมืองไทยเห็นบ่
โหรถหลายโพด <laughs> รถนี่
น้องออถามแน่อยู่บ้านอยู่บ้านนั่นเฮ็ดอีหยังอยู่บ้านอาชีพอยู่บ้านนะ
โดย อ่า น้องเป็นคร
อ๋อเป็นเป็นครูสอนนักเรียนเนาะ
ู โดยมาแล้ว
เขาเลยอยากมาให้หยังเมืองไทยอยากมาให้อีหยัง
เอ่อถ้าว่ามาเฮ็ดเวียกใดก็อยากมาเฮ็ดเวียกแต่ตอนนี้มาเที่ยวเพราะว่า
อื ม เขามาเที่ยวก่อน
แม่น
ขาไม่เฮ็ดเวียกก็ต้องเฮ็ดเอกสารอีกแบบหนึงเด
แม่น้แม่น
ก็เลยเฮ็ดบ่ได้
แม่น แต่ว่าเราจะเฮ็ดได้บ่เพราะว่าเวียกที่เราเฮ็ดอยู่อยู่บ้านเรากับอยู่นี่มันอาจจะแตกต่างกันหั้นนะ
อืม ก่อนอื่นครูอ้อเห็นบ่โทรทัศน์จอใหญ่
โอ้ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเฮ็ดเมืองไทยเนาะพี่น้อง
อ่าเธอ จอใหญ่รถก็หลายหลายเด้ เบิ่งที่น่ะฝรั่งต่างชาติเห็นบ่
รถ ไอ้โบคือ
ฮะ
น้องมาเห็นความเจริญของเมืองไทยน่ะแบบรถ แท็กซี่มีหลายสีหลาย
โอ
แบบให้เลือกใช้บริการนายเนาะคือ
้ อืมแม่น
บางบางรถอันนั้น แบบ น้องก็ยังบ่ฮู้ว่าเขาให้ขึ้นแนวใดราคาเท่าใดน้องยังบ่ฮู้จุดนี้
โอ้ แสดงว่าครั้งแรกของน้องอ้อเลยเนี่ยมาเนี่ยบ่ฮู้อิหยังเลยนะ
แม่นแม่น ครั้งแรกที่ได้มายืนในจุดนี้
อันนี้คือความเจริญของเมืองไทยอีกหนึ่งจุดเด้น้องออนะครับ ในนะในนามที่ไอ้บูกับเป็นไอ้เนาะน้องออเห็นฟังเป็นบ่
โดย
คนยางไปเห็นบ่
แม่น
คนจะลงไปชั้นใต้ดินเนี่ยนะ
ฮะ
ชั้นใต้ดิน
ชั้นใต้ดินมีหวะ
แมนมีชั้นใต้ดินที่น้องเห็นเนี่ยถนนเนี่ยข้างล่างนี่มีชั้นใต้ดินเด้
ไอ้ไอ้เข้าไปเฮ็ดหยังชั้นใต้ดินแล้วก็ชั้นใต้ดินมันมีหยังไอ้
ชั้นใต้ดินนะ
โดย
เนี่ยใต้ถนนเนี่ยเป็นชั้นใต้ดินจะมีรถไฟรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่ารถไฟ เอ็ม อาร์ ที
อ๋อ
เนี่ย ที่เห็นอยู่นี่เนี่ยถนนเนี่ยเป็นชั้นใต้ดินอีกหนึ่งชั้นแน่นอน
ผู้คนก็ว่ามาแต่ไส้ไล่แท้ไอ้
หลายบอกกะที่ว่านี่แหละย่านธุรกิจหรือว่าย่านแหล่งที่นักท่องเที่ยวมาหลายที่สุดที่สุดนะอีกหนึ่งจุดของเมืองไทยนะนี่คือย่านอโศกมนตรี โอ้โห
เคยเห็นแต่ในทีวีนี่ได้มาเห็นตัวจริงถ้าอยากให้พ่อแม่เพื่อนๆทางบ้านได้มาเห็นน้ำแล้วก็อยากอ่าที่มานี่คือแบบอยากมาเก็บเอาภาพบรรยากาศ บ้านเขาเมืองเขาอะไร ประเทศไทยเนาะของเมืองไทยแล้วจะให้พ่อแม่เพื่อนๆทางฝั่งลาวได้เห็นนำกันความเจริญของเมืองไทยประเทศไทยไปทางใดคือสะดวกสบายถนนหนทางไอ้คือ เว้าแล้วเว้าอีกเว้าอยู่ในช่องของครูอรดาเนาะเว้าแล้วเว้าอีกว่าเมืองไทยนะถนนหนทางนี่คือแบบ เจริญแบบมาย่ำใดคือแบบ อึ้ง ประทับใจ คือสะดวกสบายเรื่องรถมีให้บริการหลายแบบ จะเลือกขึ้นแท็กซี่ก็ได้ จะเลือกขึ้นตุ๊กๆก็ได้แกร็บก็ได้รถบัสรถเมล์รถไฟฟ้าอหย่างมีหมดนะอ้ายความเจริญของเมืองไทยคือสุดยอด ผู้ใดที่บ่เคยมาบ่เคยแบบเห็นตัวจริงหั้นนะอยากเชิญชวนให้ได้มาเห็นครั้งหนึ่งในชีวิต
ก็
เพราะจำเป็นต้องไปยุโรปอเมริกามาเมืองไทยนี่มันมี
แล้ว
ครบจบ ยังเจริญกว่า
ต่อดีแท้ ต่อดีแท้บอกจากใจวะเนี่ย
เรื่องจริง คือน้องก็เป็นคนหนึ่งที่แบบติดตามสื่อของต่างประเทศหั้นนะแล้วก็เบิ่งทางสื่อฝั่งไทยแด่แล้วก็อีกอย่างฝั่งไทยก็อยู่ติดกับประเทศเฮาอะนะครั้งหนึ่งในชีวิตให้ได้มาเห็นความเจริญ ว่ามันจะคือในทีวีบ่หั้นนะแต่บัดมาเห็นตัวจริงอ้ายมันยิ่งกว่าในทีวีอีกความเจริญหั้นนะเฮาได้มาเห็นตัวจริงแล้วแบบมันงามกว่าในทีวีซ้ำ
โอ้โห ความรู้สึกนี่คือจังหลุดออกมาอีกโลกโลกหนึ่งเลยนะน้องเนาะ
แม่น
มาฟังนี่มาฟังนี่นี่ไอซิมาซีบอกฟังนี่จะเป็นชั้นใต้ดินเนี่ยน้องจะเป็นรถไฟฟ้าชั้นใต้ดินนะฮะสถานี
อ้ายสิ่งที่น้อง
อ่าสุขุมวิทฮะ
สิ่งที่น้องประทับใจอีกอันหนึงก็คือ
ว่า
คนไทย คนไทยคือแบบเป็นคนไทยแบบใจดีมีน้ำใจเฮาไปทางใดเฮาก็บ่บ่รู้สึกว่าเฮาย่างมาตามตามทางเฮาย่างมาเฮาตกมาอยู่เมืองไทยเฮาบ่รู้สึกย้านหั้นนะรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็คนไทยเป็นคนดีมีน้ำใจพร้อมที่จะช่วยเหลือเฮาตลอดหั้นนะ
อันนี้คือเรื่องจริงเลยน้องเรื่องจริงเลยคนไทยนี่คือว่า
แม่น เพราะว่าน้องเป็นคนที่เคยแบบ อยู่ภาคเหนือเนาะก็เคยไปไทยอยู่หั้นนะ
ฮะ
สัมผัส
น้องอยู่ทางภาคเหนือของลาวดิอยู่แขวงไหน
อยู่บ่อแก้ว
บ่อแก้ว
แม่น
อยู่แขวงบ่อแก้ว
แม่น
อันนี้มาไทยมาไทยนี่ถือว่าน้องตั้งใจมาเที่ยวเป็นบ่
ติดกับเชียงราย แม่นมาเที่ยว
ถ้าผู้ใดติดตามทางคลิปวิดีโออ่าทาง YouTube ช่องของน้องอรดา
ครูอรดา
ให้กับเบิ่งอยู่เด้ให้เห็นคลิปน้องว่าเวลาน้องเบานี่เวลาน้องเนี่ยมาเห็นนี่น้องรู้สึกว่าน้องแบบอืมแต่ว่ารู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยหลุดออกมาจากอีกโลกนึงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงบ่ที่น้องเบา
บอกจนบ่ออกเลย เรื่องจริงบ่ได้ตัว เรื่องจริง อันนี้แหละสิ่งที่อยากให้พี่น้องสาวลาวหรือว่าเพื่อนๆอยู่ฝั่งลาวนะคะได้มาเห็นคือแบบ เรื่องจริงไงว่าว่าเพื่ออะไรจากกี่ข้างก็เป็นแบบ มันมาจากข้างในมาจากความรู้สึกแท้ๆที่มันเห็นเนาะแล้วแบบความรู้สึกคือแบบเฮาหลุดมาจากโลกมนุษย์แล้วไปโลก เอ ไอ นะแบบมันจะเจริญ
อ๋อ
จะเจริญแบบสิ่งเจริญแบบเขาบ่เคยเห็นมาก่อนทนายเบิ่ง เราบ่เคยเห็นแบบนี้เราก็มาเห็นหั้นนะ
เอา
ประมาณนั้น
ก็ดีใจได้ดีใจที่ได้พบอ่าน้องอรดานะแล้วหรือว่าครูออเนาะกะติดตามครูออเนาะได้เบิ่งคลิปวิดีโอครูออกะสิเว้าเรื่องความเจริญของเมืองไทย อ่าครูออก็จะติดตามคลิปวิดีโอหลายๆทางแล้วก็เอาไปเล่านะฮะสู่ทางพี่น้องทั้งบ้านได้เห็นได้ได้อ่าได้รับชมเนี่ยความเจริญของเมืองไทยอีกอีกคลิปหนึ่ง
สิ่ง
ว่า
สิ่งหนึ่งที่มาครูออยากมาเมืองไทยอยากมาเก็บอ่า ประสบการณ์อยากมาเที่ยวแล้วยามที่เรามีโอกาสเพราะว่า ก็มีนักเรียนที่ว่าติดตาม ครูอเนาะหรือว่าน้องอ แบบเขาเจ้าติดตามแล้วเขาเจ้าก็จะได้เห็นว่าเอออ่า ด้วยครูหรือว่าอาจารย์เนาะเขาเจ้าจะเอิ้นอาจารย์ ได้มาเที่ยวแล้วแบบอยากเฮ็ดให้เขาเกิดมีกำลังใจในการเรียนว่าเออ สักมื้อหนึ่งจะได้ไป ให้คือ ครูคนนี้หั้นนะอยากแสอยากสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนหั้นนะ
อ้าว อยากมาวันสอนนะคุณเนาะ ฮะครัวมาฟังนี่มาที่นี่อ่าอ่าอีถามหรือบาโบอีถามนะ อ่าความในใจของครูอ๋อเนาะ เมื่อเนี่ยมาเห็นประเทศไทย ครูอ๋อมีความในใจอีหยังนะฮะที่อยากเว้าที่อยากจะระบายนะเมื่อได้เห็น อันนี้สิถามถึงความในใจของ สาวลาวครูอ๋อดาดานะเมื่อเนี่ยมาเห็นความเจริญของประเทศไทย คิดแนวใดอยากบอกแนวใดอยากจะระบายจังใดนะถึงถึงที่สิ่งที่เราเห็นอยู่ต่อหน้านี่
ระบายแนวใด
แน่น
คือแบบ ความในใจคือ บอกแล้วบอกอีกนะ
อ่ะ
<laughs> รู้สึกแบบประทับ
เอาแบบสั้นๆเลยอ่ะ
ประทับใจแฮงที่แบบ เออเฮามาเห็นแล้วแบบตะลึงความเจริญอะนะ
อ๋อเอาสิครูออก่อนที่ครูออจะเดินทางมาเมืองไทย
อือหือ
แล้วจินตนาการถึงเมืองไทยแบบไหนว่ามันจะเลื่อนบ่หรือว่าจะเป็นแบบไหนตามตรงต้องปกบ่
มันเกินคาด
โอ้โห
คือแบบเราเห็นอยู่ในทีวีเนาะมันอาจจะแบบบอ บ่หลายแบบคือมาเห็นตัวจริงนี่มันจะเจริญกว่าคือแบบบางบางบอนมันจะเจริญกว่าที่เราเห็นตัวจริงคือปอนี่ก็เป็นคนหนึงที่แบบไปตั้งแต่ภาคเหนือแต่ว่าภาคใต้ยังไม่เคยไปภาคอีสานก็เคยไปบางบอนรู้สึกว่าเมืองไทยนี่เจริญเกือบกับทุกบอนแต่ว่าเมืองใหญ่นี่คือแบบโลก เอ ไอ เลยคือแบบมันมันสวยอลังการอะนะในความรู้สึกเราแล้วมันมันเกินคาดที่ว่าเราเบิ่งอยู่ในทีวีหรือว่าเราเห็นในสื่อนะ ประมาณนั้นความรู้สึก
อีกมุมหนึ่งครัวเขาเบิ่งเนี่ย คนหลายบ่เนี่ย
โห หลายสุดๆเลย คือแบบ บ่เคยเห็นมาก่อนอ่ะ
โอ้โห
บ่เคยเห็นคนหลายแบบนี้มาก่อน ทั้งคนทั้งรถ รถนี่จะมีหลากหลาย หลากหลายชนิด โหอยาก
ย้อนแสงบ่ ย้อนแสงไอ้พี่ส้มเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวจะพูดแล้วก็พูดสั้นๆแล้วก็จะจบคลิปเลยอ่ะ ท่านผู้ชมนะตอนนี้บาบูเองก็อยู่กับน้องออออดาดาเนาะ
อรดา
เรียกว่าคู่อนะฮะถามพี่ไพ่ที่ตามคู่อดาดานะครับวันนี้ได้พบพ่อตัวจริงแล้วพี่น้องเอ้ยนะตัวจริงเสียงจริงนะฮะความรู้สึกเดียวกันนะที่ได้มาเห็นเมืองไทยแล้วเห็นความเจริญแล้วเขาก็อยากเก็บภาพบรรยากาศนะฮะเรานี่ไว้ครั้งในชีวิตเขาได้มาเขาได้มาเห็นและมาสัมผัสนะฮะสถานที่จริง ใหญ่ไพ่ตัวใดเด้มาเห็นแล้ว
แมนแมน
นะฮะคู่อมือนี้นะเขาได้มาเห็นแล้ว กลับบ้านไป สิกลับมาอีกบ่
โอ้ยแน่นอน ถ้าว่ามีงบคือกรุงเทพก็แค่ปากซอย เมืองไทยก็แค่ปากซอย ขอยืมคำนี้มาเล่า
<laughs> การนี้คือคำบอกของครูออนะมันบ่ไกลเนาะเดี๋ยวบางคนจะเอาไปตีความหมายเป็นการยุแย สิ่งนี้เขาก็อยากฝากถึงนะครับเพราะว่าเขาก็ถือว่าคิดดีทำดีนะฮะสั่งเรื่องเล่าดีๆนะฮะเก็บภาพบรรยากาศนะฮะให้มีความหักความแพงกันเนาะพี่น้องเนาะไปผุนกินปลามาพี่กินเขานะฮะคนบ้านเฮาหักกันแพงกัน
เรื่องเรื่อง แมน แมน แมนสิ่งที่ครูออยากเว้าในคลิปของครูอและคลิปของไอโบเนาะคือสิ่งที่ครูออยากเห็นอยากให้เป็นคืออยากให้คนลาวกับคนไทยแบบฮักกัน คือแบบหลายๆเนาะดราม่าแต่ครูอจะบอกเข้าไปเบิ่งได้ดราม่าอ่าแล้วนั่น
ครูอ
แต่ว่าครูออยากให้คนลาวกับคนไทยฮักกันลึกๆแล้ว คนไทยกับคนลาวเนี่ยเป็น แบบ พี่น้องกันแล้วก็ฮักกันนะนะ
จริงๆเลยคนลาวคนไทยก็หักกันอยู่เด้ให้แบบคนลาวกับคนไทยบ่หักกัน
ฮักกันแมน แมนแต่ว่าคือแบบมันแบบมีมักมี เอฟ ซี ที่แบบ ทักมาหานะแบบ อยากไป เที่ยวประเทศลาวแล้วก็แบบยกเลิกโอ้บ่ไปแล้วย่านเสี่ยงสั้นนะอยากอยากบอกออกในซ่องไอโบว่าบ่ต้องย่านคนลาวนี้เขาติ้งคนไทยหลายๆ เขาแบบ เขาฮิตเขาชื่นชมเขาแบบมักคนไทยแบบแม้แต่ละคร เขายังชมยังเบิ่งแต่ทีวีของคนไทยนะเบิ่งแต่ละครไทย ประมาณว่าคนไทยเบิ่งละครเกาหลีท่านน่ะไอโบประมาณนั้น
ก็ ชื่อว่าเราออกมาเที่ยวเนาะมาเที่ยวเดี๋ยวความเจริญของเมืองไทยอยากมาอีหลีบ่หรือว่าอยากมาเพื่ออีหยัง
อยากมาอีหลีหนึ่งคืออยากมาอีหลีอยากมาเบิ่งความเจริญของเมืองไทยสองอยากมาเก็บเอาประสบการณ์เพื่อไปพัฒนา เพื่ออยากให้ ลูกศิษย์ ของเขาได้เห็น
อ๋อ
อ่า เพื่อจะได้มี ความหูหลายขึ้น ว่าเออบ้านเขาเมืองเขาเป็นอะไร และบ้านเขาเป็นอะไรและอยากให้มีความคิดแบบอืมเขาจะเฮ็ดแนวใด
ครูอ๋อ ครูอ๋อวินาทีแรกที่ก้าวขาเข้ามาในเมืองไทย รู้สึกย้านบ่
ตอนแรกๆเนาะอ่า ตอนแรกๆที่มาเมืองไทยแต่ว่าไปจุด จุดมม รู้สึกหยาดหน่อยนึงแต่ตอนนั้นไปน้ำพอรู้สึกหยาดหน่อยนึง
ย่านหยังเอาบอกกันย่านหยัง
เพราะว่า เฮาบ่เคยมาเมืองไทย เฮาบ่เคยมาเมืองไทยและเฮาบ่เคยเห็นสื่อตอนนั้นสมัยนั้นมันบ่มีทีวีได้ แล้วไปยามพี่น้องและหลังจากมีทีวีมีโทรทัศน์เนาะเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยเมืองไทยคือว่าอยาก อยากไปเบิ่งหั่นน่ะมันเจริญแบบนั้นแบบนี้หั่นน่ะอยากไปเห็นตัวจริงหั่นน่ะ แล้วเฮาก็ตั้งความหวังความฝันไว้เออว่าสักวันหนึ่งเฮาต้องได้มาเห็นตัวจริงและถ้ามีโอกาส อยากแบบอยากมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยว่าซั่นซะ อยากอ่าเฮาเฮาบอกคำนี้ได้บ่ อยากอ่าประเทศไทยที่อยากให้เป็นบ้านที่สองของเฮาอะนะความเฮามักประเทศไทยเฮามักคนไทยคือประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ว่าพอมัก แล้วก็ ผู้คน อันหนึ่งคืออ่า แบบ คนอันหนึงเป็นคนไทยที่ขอประทับใจสองแมน ประเทศเขา มีการพัฒนา แม้ว่าบ่พัฒนาอยู่แต่จุดเดียว พัฒนาไปเรื่อยๆและมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้าบอกนี่มันยาวไอ้
เอา เอา เอาเอาสินะวันนี้เขาพอกันเดี๋ยวบาบูสีผ้า คู่อ๋อเนาะไปอีกสถานที่ที่หนึ่งที่อยากให้เห็นที่สุดนะในเมืองไทยบางคนก็จะอาจจะบอกว่าเป็นมุมหนึ่งของดูไบก็ว่าได้นะที่นี่ประเทศไทยกับฝากไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันคู่อ๋อมียังอยากฝากบ่ฝากช่องฝากยังกันไดเด้
โดยเนาะอ่าฝากเนาะ เพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ของไอโบเนาะ
ยินดี
ถ้าว่าอยากติดตามช่องของครูโอเนาะก็ไปกดติดตามได้เนาะ ครูอรดาเนาะ
จำนี้
กับนี่และ
มีเพียงเท่านี้เนาะ
เฟซกะอรดา
พอได้ดา
วิไลศักดิ์ เพจก็มีเนาะถ้าก็ตั้งใหม่เพจกะ ครูอรดา
อ่ะ
โดย
วันนี้ครูอรดาแล้วมาออดแล้วพี่น้องเอ้ยเราจะเก็บภาพบรรยากาศของกรุงเทพเมืองไทยและกับความเจริญความศิวิไลซ์ที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะ ฝากติดตามทั้งช่องครูอรดาเนาะพี่น้องเนาะทั้ง เฟซบุ๊ก นะฮะ ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะก่อนจากนี้พี่น้องเอ้ยนะเดี๋ยวจะพาครูออกไปเก็บภาพบรรยากาศอีกสถานที่หนึ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจอยากรู้ว่าสถานที่ไหนฝากติดตามได้ทั้งครูออกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจครูออนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาบูนะฮะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนทั้งสองคน โดยการบอกกดขามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะฮะขอกล่าวคำว่าสบายดีนะสบายดี
สบายด
เอฟ ซี
ีสบายดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็จบไปเลยพี่น้องก็บอกเลยว่าขากแห้งเลยนะพี่น้องเนาะ อ่าซึ่งก็แบบว่า น้องเมฆก็ตื้นตันใจนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเว้าว่าอยากให้อ่า เมืองลาวกับเมืองไทยนี่อ่าเป็นพี่น้องกันนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฮักแพงกันหลายๆพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็เว้าถึงอ่าความเจริญของทางประเทศไทยพี่น้องเนาะก็มีทั้งอ่าโทรทัศน์จอใหญ่พี่น้องเพิ่นก็ว่าว่าเพิ่นยังบ่เคยเห็นเนาะเคยเห็นเคยเห็นในโทรศัพท์พี่น้อง แล้วก็รถกระจับก็เป็นระเบียบวินัยเนาะพี่น้องเนาะแถมก็มีตึกใหญ่ๆใหญ่ๆเรียงกันเนาะพี่น้องเนาะก็คักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะคักแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย อ่าส่วนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเด้อพี่น้องเนาะถ้าไปชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเมฆกันเด้อพี่น้อง อ่ามาฮอดนี้น้องเมฆก็สิบ่มีอะไรเนาะพี่น้องเนาะก็คือขอตัวลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะก่อนจะลาจากกันก็ ฝากติดตามตอนไปตอนต่อไปเด้อพี่น้องว่าน้องเมฆจะเอาคลิปหยังมา reaction ให้พี่ที่ได้เบิ่งได้ฮู้ได้เห็นนะพี่น้องเนาะมาฮอดนี้น้องเมฆก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย